สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มาดูช่างทวีธูปเอี่ยมครับ ทำเตียงไม้สักเป็นเตียงกล่องครับ ขนาด 6 ฟุตนะครับเป็นของลูกค้า ที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมาครับ สั่งทำพิเศษครับ เป็นเตียงสั่งทำพิเศษเพราะว่าด้านหัวนี่สูง1.20 เมตรนะครับ ผนังข้างสูง50ครับ ผนังท้ายสูงประมาณ56เซนครับ นี่ครับเป็นเตียงกล่องครับ ด้านท้ายมี2ลิ้นชัก ฝีมือของช่างทวีธูปเอี่ยมครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้สักถูกต้องตามกฎหมายครับ เนี่ยครับไม้สักแก่ต้นครับอายุประมาณ45ปีครับสีไม้แก่ต้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านท้ายนี่มี2ลิ้นชักด้วยกันครับ ความหนาของด้านท้ายนี่ก็ประมาณ10เซนครับ ผนังข้างสูง50เซนครับ เป็นไม้สักนะครับ ด้านหัวนี่สูง1.20 เมตรนะครับ ความหนาของหัวก็ประมาณ14เซนครับ มีที่วางของด้านหัวด้วยครับ สั่งทำพิเศษครับใหญ่ แล้วก็มั่นคงแข็งแรงครับไม่มีสั่นคลอนครับ นี่ครับด้านท้ายมี2ลิ้นชักครับ ลิ้นชักจะขับสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวแต่งครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เตียง ขันน็อตนะครับเราใช้วิธีขันน็อตด้านข้าง น็อตมีทั้งหมดด้วยกัน8ตัวครับ ผนังใหญ่ครับเราไม่เลือกใช้ตะขอสับครับเพราะว่า ตะขอสับใส่ไปแล้วสั่นคลอนครับใส่น็อตแน่นกว่าครับเนี่ยครับเมื่อประกอบเสร็จก็ใส่คานครับคานก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ตัวครับหัวท้าย2ตัวตรงกลาง3ตัวครับ ทำด้วยไม้สักเหมือนกันครับคานก็ความหนาของคานก็3เซนครับความโตก็3นิ้วครับ นี่ครับประมาณ7เซนครึ่งครับ ใส่ลิ้นชักท้ายด้วยกัน2ตัวครับ ทาสีเนื้อไม้ด้านนะครับ เนี่ยครับแน่นมั่นคงแข็งแรงครับรับรองไม่มีสั่นคลอนครับซื้อกันครั้งเดียวใช้กัน ตลอดไปเลยครับ เพราะว่าทำจากไม้ครับ คงทนแข็งแรงมั่นคงแข็งแรงครับ เนี่ยครับ เรียบๆครับทำความสะอาดง่ายครับ ด้านท้ายลิ้นชักตรงนี้เดี๋ยวกำลังแต่งอยู่นะครับเพราะว่าตึงไปสักนิดหนึ่งครับ เมื่อเราใส่คานเสร็จประกอบเสร็จเราก็ใส่พื้นครับพื้นก็แบ่งออกเป็น3แผ่นนะครับแผ่นหนึ่งก็กว้างประมาณ61เซนครึ่งครับความยาวของ เตียงครับ ทั้งหมดก็จะยาวด้วยกัน2เมตรครับ พื้นเตียงนะครับ เนี่ยครับ จับให้ได้ฉากครับ แล้วก็ใส่แผ่นที่2ครับ เตียง 6 ฟุตนี่ก็จะกว้างอยู่ประมาณเมตร85เซนครับ 3แผ่นรวมกันก็ประมาณเมตร84เซนครึ่งครับทำรวมไว้ประมาณครึ่งเซนครับ ถ้าคับแล้วมันจะใส่ไม่ได้ครับ นี่ครับใส่พื้นแล้วครับ ตรงกลางนี้เราก็เจาะรูไว้ให้สำหรับเวลาเราจะ ทำความสะอาดด้านในเนาะถ้าเราไม่มีช่องไว้ให้เราจับเราจะไม่สามารถจะยก ขึ้นได้ครับหรือยกขึ้นได้มันก็จะลำบากครับเราก็เลยเจาะรูกลมไว้ให้เราเอานิ้วสอดไว้สำหรับยกพื้นขึ้นมาครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วครับ3แผ่นเห็นไหมครับ สวยงามไหมครับทำจากไม้สักทองครับพร้อมที่จะส่งลูกค้าที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับ เพื่อนท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะครับสั่งทำได้ครับแต่หลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับวันนี้มาเก็บคลิปมาถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับถ้ามีโอกาสหน้ามาถ่ายคลิปให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ